โครงการ Creative Young Designers
เราดีใจนะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการของไอซ่ากับผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทยนะคะ แล้วก็สโมสรนะคะ ที่นักศึกษามาช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์ ผ้าทอมือแดงขาว ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่ชุมชนเราอนุรักษ์ไว้ค่ะ
การผนึกกำลังของทั้งสองโครงการประสานมหาวิทยาลัยครับ
โครงการไอซ่าและผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย
ร่วมกันพัฒนาศักยภาพนักศึกษา พัฒนาผ้าขาวม้าชุมชน
โครงการทอผ้าหนองลิงเนี่ยก็เกิดมานานแล้วเป็นการร่วมมือระหว่างชาวบ้านมา ยึดเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน นักศึกษาที่มาก็อาจจะมีแบบที่แปลกใหม่หรือว่าสวยๆเพิ่มขึ้นครับก็ต้องขอขอบคุณได้มาร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้า ให้ มีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
เป็นประโยชน์ครับ เพราะว่าเหมือนได้ ฝึกในการทำงานออกแบบจริงจัง แล้วก็ได้ลงมือทำจริง ๆ ได้คิดจริง ได้เสนองานจริงอะฮะ
ยกระดับผ้าขาวม้าทอมือให้ร่วมสมัย
สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์พรีเมียมให้กับทางสโมสรสุพรรณบุรี FC ค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน